Yamaha XMAX 300 ชิลด์หน้าไฟฟ้าจะมาไทยตอนไหน หลังจากที่ Yamaha NMAX รุ่นใหม่ล่าสุดได้ถูกเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ ทางค่ายส้อมเสียงก็ได้มีการแง้มเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่เตรียมเปิดตัวอีกภายในปีนี้ และจากรถหลายรุ่นที่ทำการเผยโฉมมาแล้วในตลาดโลก ก็มีรถบิ๊กสกูตเตอร์ยอดนิยมอยู่รุ่นหนึ่ง ที่เราเชื่อว่าจะถูกนำมาเปิดตัวในไทยในไม่ช้าอย่างแน่นอน นั่นก็คือ 2025 Yamaha XMAX 300 โดยเจ้า xmax รุ่นใหม่นั้นเพิ่งถูกเปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆในทวีปยุโรปเมื่อช่วงเดือนมกราที่ผ่านมา โดยมันมาพร้อมกับสเปครอบคันส่วนใหญ่ที่แทบไม่ต่างไปจากรถโฉมเดิมที่มีอยู่ในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 292 ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ 28 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 29 นิวตันเมตร แต่ทำการปรับจูนใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro 5 Plus รายละเอียดส่วนอื่นที่มีความแตกต่างไปจากรถรุ่นเดิมจะอยู่ในส่วนของเทคโนโลยีรอบคันเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบชิลด์หน้าปรับไฟฟ้า ซึ่งเป็นของที่แฟนค่ายส้อมเสียงน่าจะรอกันมานาน ในที่สุดก็มีติดมาให้จนสามารถสู้กับคู่แข่งได้สักที ถัดมาคือหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ผสม TFT ที่ทำการออกแบบใหม่ และปรับ layout การวางตำแหน่งใหม่ให้อ่านง่ายกว่าเดิม ซึ่งแน่นอนว่ายังมีระบบนำทางของ Garmin ติดตั้งมาให้เช่นเดิมทางด้านกำหนดการเปิดตัวในประเทศไทยนั้น เราก็ต้องย้อนไปดูจังหวะเวลาในการเปิดตัวของรถโฉมเก่า เราก็จะพบว่า 2023 Yamaha XMAX 300 นั้นถูกเปิดตัวครั้งแรกในโลกในช่วงเดือนตุลาคม ก่อนที่จะถูกนำมาเปิดตัวในไทยในงาน Thailand International Motor Expo 2022 ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ถ้าอ้างอิงจากข้อมูลตามนี้ก็จะเห็นได้ว่าพวกเราน่าจะไม่ต้องรอรถรุ่นนี้กันนานมากนัก ก่อนที่มันจะถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย เนื่องจากเป็นรถที่ถูกผลิตและนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย อย่างเร็วที่สุดพวกเราอาจจะได้เห็นมันในงาน Bangkok International Motor Show 2025 นี้เลยก็เป็นได้ แต่ก็ติดปัญหาที่อาจจะทำให้การวิเคราะห์ของเราคลาดเคลื่อน เนื่องจากรถที่มาจากแหล่งผลิตเดียวกันอย่าง NMAX โฉมล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปในประเทศไทย พวกเราก็ต้องรอมันนานถึงครึ่งปีกว่าจะมาได้ นอกจากนี้ยังมีรถรุ่นอื่นที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้อย่าง Aerox Alpha ที่ยังคงต่อคิวเปิดตัวในไทยด้วยเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้อาจจะทำให้ 2025 Yamaha XMAX 300 ที่มาพร้อมกับชิลด์หน้าไฟฟ้า อาจจะต้องเบียดเสียดกับพี่น้องในค่ายตัวเองเพื่อหาจังหวะเปิดตัวที่เหมาะสม เรื่องนี้อาจจะทำให้ Yamaha ต้องคิดหนักว่าจะนำรถรุ่นไหนมาเปิดตัวก่อนในงานใหญ่ต้นปีนี้ แต่พวกเราก็ไม่อยากจะให้น้ำหนักไปที่การเปิดตัวรถทั้งสองรุ่นพร้อมกันในงานเดียวกัน เพราะต้องไม่ลืมว่าค่ายส้อมเสียงจำเป็นต้องหาพื้นที่ให้รถบิ๊กไบค์ของตัวเองที่มักจะถูกเปิดตัวในงานใหญ่ด้วยเหมือนกัน การเปิดตัวทั้ง xmax Aerox และรถบิ๊กไบค์อีกหลายรุ่นนั้นอาจจะมากไปหน่อยสำหรับพื้นที่งานและพื้นที่สื่อที่มีอยู่อย่างจำกัด ส่วนรถรุ่นอื่นที่ค่ายส้อมเสียงจะนำมาเปิดตัวในประเทศไทยอีกนั้น จะเป็นรุ่นอะไร ไว้โอกาสหน้าพวกเราจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ชมกัน แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็สามารถเข้าไปชมรีวิว 2025 Yamaha NMAX ซึ่งมาพร้อมกับระบบชามหน้าไฟฟ้า YECVT ที่เพิ่งเปิดตัวไปในไทยได้ที่นี่เลย
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย